สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอบ่อเกลือ และก็อำเภอปัวนะครับ เป็นเส้นทางลอยฟ้า ถนนลอยฟ้าที่บอกว่าสวยงามที่สุดใน อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้านะฮะ แล้วก็มาพักอยู่ที่ ดอยกิ่ว แล้วก็ดอยกวาง แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่3นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่กำลังก่อสร้างใหม่เลยนะครับ ภาพบรรยากาศตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ที่เป็นร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟนะครับ อยู่ริมทางน่าจะเป็นการเปิดใหม่ด้วย ยังไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะฮะ แต่ว่าบรรยากาศที่ผมจุดพักนี่ผมนึกถึงประเทศสปป.ลาว นึกถึงหลวงพระบางนะครับ บรรยากาศออกมาคล้ายกับประเทศสปป.ลาวมากทีเดียวครับ สภาพของป่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับ ป่าไม้ รกทึบนะครับ ผมจะให้ท่านชมนะฮะท่านชมตัว สภาพของป่าที่อยู่ด้านหน้าผมในขณะนี้นะครับผม นี่ครับ เห็นนะฮะนี่คือสภาพของป่าเลยนะครับ ที่อยู่ที่ ด้านหน้าผมอยู่ในขณะนี้ครับ และกล้องที่ผมบันทึกอยู่ในขณะนี้ครับเป็นกล้องของ Xiaomi นะครับ 10 10 Pro นะครับและผมใช้ฟังก์ชันของการถ่ายภาพคือใช้ฟังก์ชันที่เป็นกล้อง2ตัว ก็คือกล้องหน้ากับกล้องหลัง กล้องหน้านี้ก็คือตัวผมนะฮะกล้องหลังก็คือฉากหน้าครับ ซึ่งภาพมีความคมชัดมากทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับบรรยากาศโดยรอบของที่แห่งนี้ครับนะฮะ นี่ฮะ ดูเลยนะครับ ผมใช้ตัว internal ไมค์นะครับ ก็คือไมค์ในตัวของกล้องเองนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยคมชัดมากนัก แต่ว่าก็โอเคครับผม เราจะดูบรรยากาศโดยรอบเลยนะครับ เริ่มต้นจากฝั่งขวานะฮะฝั่งขวานะครับ อันนี้ผมใช้มือถือธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ตัวเซลฟี่ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นแต่ประการใดนะครับ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศเลยนะครับ เป็นที่พักริมทางในขณะนี้นะครับ กำลังก่อสร้างครับผม เป็นไงครับความรู้สึกครับผม ครับนี่คือขุนพันธ์นะฮะขุนพันธ์พระเครื่องครับจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
อืม สุดยอดมากครับ
ขุนพันธ์มาดูแล้วเป็นไงครับ
ถ้าดูแล้วเนี่ย มาเที่ยวที่นี่ มันได้คุณค่ามากมายมากกว่าต่างประเทศ
ครับ
มากกว่าไปหลายๆประเทศ
ขุนพันธ์นี่เคยไปเที่ยวเยอรมันมาแล้ว เคยไปเที่ยวรัสเซียมาแล้ว
รัสเซียเยอรมัน
ครับ
เยี่ยมอังกฤษ
เป็น ดูแล้วต่างจากที่นี่ไหม
ถ้าโอ้โห ถ้าเราดูเนี่ยประทับใจกว่าที่นั่นเยอะนะฮะมันคือธรรมชาติมันอาจจะคนละสภาพคนละบรรยากาศแต่เราดูที่นี่
ฮะ
อย่างมาเลเซียเราไปเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นป่าดิบชื้นนะ ที่นี่สวยกว่า
อือฮึที่นี่สวยสวยกว่า
สวยกว่าสวยกว่าที่เส้นทางของมาเลเซีย
หมายว่าคือเส้นทางที่เราวิ่งเช้าวันนี้
ครับที่เช้าสวยสวย
สวย สวยมากทีเดียว
สวยมากสวยมาก
ป่าไม้เองก็สมบูรณ์
โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์มาก
ตั้งแต่ไปเที่ยวมานี่มีที่ไหนไหมที่ประทับใจอย่างนี้ ในเมืองไทยเรา
ไม่น่าจะมีนะไม่น่าจะมี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าดูความสมบูรณ์ของป่าเนี่ยของข้างทาง
ครับ
คำว่าถนนลอยฟ้าที่นี่นะ มันเป็นเส้นทางที่ วิ่งบนสันเขา
ครับ
ระยะยาวนะ ที่เขาใช้คำว่าถนนลอยฟ้าก็คือวิ่งบนสันเขาเป็นทางเรียบ
คือไม่ได้วิ่งเพียงแค่ไม่ใช่ว่าวิ่งแค่1-2 กิโล
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เป็น20-30 กิโลเลย
โอ้ 20-30 กิโล
ครับผม
แล้วเวลาลงตีนเขาเนี่ยมันมีความสวยงาม
ฮะ ครับ
มันมีขึ้นมีลงตลอดทั้งเส้นทางระยะเวลาจากเราจังหวัดน่านเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงนะฮะยังไม่ถึงไอ้
ไม่ถึงบ่อเกลือ
บ่อเกลือระยะทางจากน่านถึงบ่อเกลือเนี่ย91
ครับ
กิโลเมตร
ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูในระยะทาง91 กิโลเมตรความสวยงามไม่มีชุมชนมากมายอยู่ข้างทาง
อ่าฮะ
ไม่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงไม่มี
อ่า
เสาไฟฟ้าแรงต่ำ
เป็นธรรมชาติจริงๆเลย
เป็นธรรมชาติจริงๆอยู่สองข้างทางถ้าเราเห็นเส้นทางอยู่แถวบ้านเรานะอยู่แถวประเทศเราเนี่ยมันจะมีเสาไฟฟ้ามันทำลายบรรยากาศ
ครับผม อ่า ครับ อ่าครับผม
แต่ที่นี่ไม่มีนะไม่มี
ครับนี่คือความรู้สึกของขุนพันธ์พระเครื่องนะครับ
สวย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 ครับ
จากจังหวัดศรีสะเกษครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมต่อไปนะครับอ่า
ครับ
นี่ก็เป็นจุดพักชมวิวนะฮะจุดพักชมวิวเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับ มีบริการนวดตัวด้วยนะฮะ
อีกกี่กิโลลงเขาเสร็จค่ะจบค่ะ
<laughs> อีกไม่นานฮะอีกแป๊บหนึ่งฮะมาจากไหนครับผม
กำแพงเพชรค่ะ
มาจากกำแพงเพชร
ค่ะ
เดินทางมานี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกไหมครับ
โอ้หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วนะฮะ
ลงเขาทีไรก็เมาทีนั้น
เมาทีใดมาทีไรก็เมาทุกครั้งไป
ค่ะ
ครับผมเมารถนี่แหละฮะ
เมารถนี่แหละ
อ๋อครับผมนั่งด้านหน้าหรือเปล่าฮะ
นั่นได้
ด้านหน้าเคียงคู่กับคนขับเลยใช่ไหมครับ
ถ้านั่งข้างหลังก็ยิ่งถ้าข้างหลังก็ยิ่งเมาใหญ่เลย
ก็ยังเมาอยู่นะ โอ้ครับผม
มันเป็นนิสัย
ผมมี ตัวหนึ่งนะช่วยได้นะ ลองใช้ดูครับผม ตัวนี้ฮะท่านลองเหยาะฝ่าท่านลองเอาฝ่ามือของท่านมาฮะเดี๋ยวผมเทให้ แล้วท่านก็ขยี้ทีนี้ครับขยี้ใส่ฝ่ามือครับผมขยี้ใส่ฝ่ามือแล้วก็สูดดมครับช่วยได้ครับผม <laughs> แรงมากนะ
น้ำมันเหลืองเหรอ
อ่าฮะ ตัวนี้จะช่วยได้ครับผมครับ
มาจากไหนคะคุณ
มาจากอุบลราชธานีครับ
โอ้ยเว้าลาวนำกันก็ได้
อ้าวท่านอยู่
ฉันอยู่กำแพงเพชรแต่ฉันเป็นคนขอนแก่น
เอาเป็นคนขอนแก่น
เออ
หนีไปอยู่กำแพงเพชร
อ่ามาทำมาหากินอยู่กำแพงเพชร
เอาเป็นไรคืออยู่ขอนแก่นกัน
บ่ได้หนีบ่ได้หนี
<laughs> บ่ใช่แล้วผมไปเจออยู่เชียงรายกันหนีจากขอนแก่นจากสารคาม
แต่งงานแต่งงาน อืมอืมอืม
นะครับไปอยู่เชียงรายลำปางมิแต่
แล้วนี่อุบลมาอย่างมาเที่ยวหรือว่า
มาเที่ยวซื่อๆครับผมมาเที่ยวซื่อๆครับผม
อืม โอ้ไทยบ้านเดียวกันน้องชายน้องสาวฉันกับน้องเขยฉันอยู่อุบล
อ่าฮะ โอ้เฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ
เขาเป็นพวกนายแบงก์
โอ้เป็นผู้จัดการแบงก์
หรือเกษียณแล้วปีนี้เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว ครับผมท่านอยู่ กำแพงเพชรนี่เฮ็ดหยังตอนนี้
มาจากไอ้
ตอนนี้ติ
อะไรจังหวัดตราดนะ
อ่า
ตอนนี้ฉันเปลี่ยนอาชีพมาเป็นเกษตรกร
เกษตรกรโอ้ยมึงผิดหน้าตาผิวพรรณบ่คือเกษตรกร
เกษตรอินทรีย์บ่แม่นเกษตรเฉยๆเกษตรอินทรีย์
โอ้โอ้เกษตร เอาผมเป็นกรรมการตรวจแปลงได้เนี่ย
เอาจริงๆบอกไปตรวจให้แม่ของฉันนะ
เอา เอาผมเป็นกรรมการตรวจแปลงเลยเออ
เหรอลูกชายฉันเขาไปเข่ากับไอ้
อ่าฮะ
ของนครสวรรค์เขาเรียกฟาร์มฝันปันสุขกลุ่มฟาร์มฝันปันสุข
เออ ของผมนี่เป็นกลุ่มตรวจแปลง PGS การรับรองกันเอง
ลูกชายเขาไปอบรมของอะไรวิถีคนกล้า
โอ
แล้วก็มีกลุ่มนี้แหละที่เขามาตรวจแปลงอยู่เรื่อยๆ
้ครับครับครับ อ่าฮะ ครับ
โอ้ยบ้านฉันนี่
อ่าฮะ
ไปตรวจได้ตลอดเวลา
เออ
บริสุทธิ์แท้
แล้วมีหมองขายบ่ล่ะตอนนี้มีตลาดรองรับบ่
เขาเรียกว่า อะไรเกษตรอุดมการณ์ <laughs> กินเองแน่ก็ขายแน่แต่ว่า
หมายว่าปลูกแล้วกินเองบ่ ขายแน่
บ่พอเลี้ยงตัวดอกถ้าเฉพาะขาย
โอ้แต่ว่าเฮ็ดด้วยความรักซื่อๆนี่
ไอ้ต้องเปิด
จักหักบ่หักแต่ว่า
อ่าฮะ
มันเหมือนกับว่า
เออ
พ่อเขานี่เฮ็ดเกษตรมาโดนแล้วแต่ว่าลูกชายนี่เขามาเข้าเกษตรอินทรีย์ก็เลยต้องยอ้มลูก
ครับ โอ โอ
ก็คือว่าลูกบ่ให้ใส่ปุ๋ยบ่ให้ฉีดยาบ่หยังก็บ่
้ โอ้ยมันคันมีต้องมีกันต้องมีตั้งแต่น้ำก็ยังมีปัญหาเด้น้ำก็ต้องมีการ
ผล
โหลดเก็บน้ำเด้
ดูน้ำนี่เขาก็ขุดสระในที่น่ะมีสระเอง
เออครับผม เออโอ้เอาโอเคโอเคสัน <laughs> ครับผมทาน
ปุ๋ยเขาก็บ่ให้บ่ให้
ทำท่านซื้อหยังครับผมท่านซื้อหยัง
ฮะ
ท่านซื้อหยัง ตัวท่านเองชื่ออะไรฮะ
อ๋อชื่อสุพยา
สุพิยานะฮะ
อันนี้ทำไมนี่เก็บเป็นข้อมูลหรือว่าเอาไปออกอีหยัง
ตอนนี้ไปผมไปท่องเที่ยวแล้วผมเป็นบล็อกเกอร์ เก็บภาพเอา
อ๋อ
YouTube
อ๋อ
ยูทูบเบอร์
เหรอคะโอ้ดีเนาะอาชีพแบบนี้เดี๋ยวนี้เฮ็ดกันหลาย
ครับผม <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะหวัดดีหวัดดี เดี๋ยวไปเจอกันใหม่
ครับผม
บางที่อาจจะไปเจออยู่ขอนแก่นหรืออุบล
ครับผม <coughs> อ้าวเจอแล้วฮะนี่คือขุนเขาทะเลหมอกนะครับผม
นี่คุยแล้วหายเมาเลย
อ่าดีไหม
คุยแล้วหายเมาเลย
<laughs> ไปเจอคนขอนแก่นโอ้เสียงดังมากครับ อันนี้คือขุนเขาทะเลหมอกนะครับผมครับ ครับมีความสวยงามมากเลยนะครับ ครับถ้าเผื่อใครที่มีโอกาสนะครับอย่าลืมนะฮะมาท่องเที่ยวเส้นทางนี้นะครับแล้วก็จะพบความสวยงามนะครับ เป็นอย่างมากที่นี่ครับผม มาจากไหนครับ
เกต
ศรีสะเกษ พูดเป็นเล่นไปนะ
จริง
มาจากศรีเกษ
ได้ค่ะ
ผมมาจากอุบล <laughs> จะไปไหนครับผมจะไปไหนฮะ
กลับไปที่สันติสุขอะค่ะ
อ๋อมาจากสปันหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นไงฮะน่าเที่ยวไหมสปัน
หนาวมาก
สวยนะฮะ
ดีมาก
นี่ผมกำลังจะไปสปันฮะเนี่ย
อากาศสวยมากค่ะ
ครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับเจอคนศรีเกษที่นี่
โอ้จากศรีสะเกษอำเภอไหนครับนี่
ทหาร
โอ้ขุนหาญเอ้า
โอ้
อยู่โนนคูน
<laughs>
อำเภอเมือง คุณหาบ้านบ้านหยังครับ
ครับ มาเจอคนอุบลนะมาควรเจอคนขอนแก่น แล้วก็ยังมาเจอคนศรีสะเกษด้วยนะครับผมอ่าฮะ ครับนี่คือบรรยากาศเลยฮะอยู่ที่ทางด้านขุนเขานะฮะขุนเขา เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับกับเรื่องราวของการท่องเที่ยววันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรายการคลิปนี้นะฮะกับผมนพพรพันเพ็งคนรักเที่ยวนะครับ เราจบลงอยู่ที่ทางด้านขุนเขาแอดทะเลหมอกนะครับ จบลงที่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ